ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปการแนะนำการเตรียมตัวเข้าสู่มหาวิทยาลัยนะคะว่าเราจะต้องสอบเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไร หรืออาจจะต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ บางกิจกรรม บางอย่าง เราอาจจะต้องใช้ใบประกอบอย่างเช่น ใบเกียรติบัตร บางอย่างเราอาจจะต้องเตรียมตัวกันเป็นปีเลยทีเดียว ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาแนะนำว่าการเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยของเราต้องใช้อะไรบ้าง ต้องเป็นยังไง ต้องเตรียมตัวอย่างไร มันจะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันค่ะ
Part ที่หนึ่งนะครับ ตั้งเป้าหมายคณะที่จะเข้าต้องใช้คะแนนสอบอะไรบ้าง เช่น A Level ที แกต ที แพท มีเกณฑ์คะแนนเท่าไหร่ มีใบเกรดและประสบการณ์ไหม รอบที่จะเข้าวางแผนและตรวจสอบรายละเอียดให้ดี ไม่ว่าจะเป็นรอบ port รอบ admission และรอบโควต้า ต้องมีแผนสำรองไว้เสมอ และจดจำวันสอบให้ดีๆ ถ้าเราพลาดอะไรไป เราก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามหาลัยได้อีกเลย
มาส่วนใน part ที่สองนะครับ การประเมินตัวเอง การประเมินตัวเองคืออะไร การประเมินตัวเองคือ เราสามารถจัดตารางเรียน ตารางสอบ สามารถทำให้ตรงกับเป้าหมายที่เราทำได้ไหมนะครับ นี่ก็เพื่อการหาจุดอ่อนของตัวเองเพื่อที่จะพัฒนาขึ้นนะครับผม สองนะครับ การรู้ limit ของตัวเอง การรู้ limit ของตัวเองคืออะไร คือเราสามารถทำตามที่เรากำหนดได้ไหม เราสามารถทำตามที่เราวางแผนได้ไหมนะครับ เราต้องตั้งเป้าหมายในคณะที่ใช่สาขาที่เลือกนะครับผม เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถทำเป้าหมายนั้นให้ได้ประสบผลสำเร็จที่สุดนะครับ ก็อย่าฝืนนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ไม่ต้องรีบ เพราะเรามีเวลาตั้ง สามถึงสี่ เทอมนะครับ ในการที่จะยื่นรอบ port นะครับผม หรือโควต้าด้วยนะครับสามนะครับ ระเบียบวินัยเนี่ยหนึ่งคือเราต้องอ่านหนังสือหมั่นทบทวนบทเรียนทำข้อสอบย่อยที่ออกมาเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าหากเราทำสามอย่างนี้ได้ครบทั้งหมด หรือทำตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ได้เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสหรือมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะสามารถยื่นเข้าในมหาลัยที่เราเลือกได้นะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรายิ่งฝืนเราก็จะเหมือนเป็นการบั่นทอนตัวเองทำให้เป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยอาจจะด้อยลงกว่าผลลัพธ์ที่เราเลือกนะครับ ก็ อย่าฝืนนะครับ ก็เรียนให้เยอะพักผ่อนมากๆนะครับขอบคุณครับ
ต่อมาคือเรื่องกำลังใจครับ เราควรให้กำลังใจตัวเองเสมอ และเผื่อใจไว้ยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าเราจะสอบไม่ผ่านเกณฑ์ สอบไม่ติด หรือไม่ติดมหาวิทยาลัยที่เราต้องการ เราก็ต้องไม่ยอมแพ้ และสู้ต่อไปในรอบต่อๆไปครับ
และก็มาถึงส่วนที่เราจะพูดถึงว่าเราจะสามารถเข้าไปดูได้ยังไงว่าคณะนี้ หรือว่ามหาวิทยาลัยนี้เขามีเกณฑ์รับกันยังไง ใช้คะแนนเท่าไหร่ ซึ่งเราก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บ ที แคส ค่ะ ที ซี เอ เอส หลังจากที่เรากดเข้าไปดูในเว็บนี้แล้ว ให้เรากดค้นหามหาวิทยาลัย แล้วก็คณะที่เราต้องการค่ะ หลังจากกดเข้าไปแล้ว มันก็จะขึ้นให้เราเห็นว่า ในรอบนั้นๆ รอบต่างๆ มีเกณฑ์รับเป็นยังไง มีรอบ portfolio รอบโควต้า รอบ admission ซึ่งแต่ละคณะก็จะมีเกณฑ์รับที่แตกต่างกันไปค่ะ อย่างเช่น บางคณะรอบโควต้าเขาก็อาจจะรับแค่เด็กจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นต้นไปค่ะ หรือว่าจะเป็นรอบ admission ที่รับคะแนน A-level ในส่วนนี้เปอร์เซ็นต์เท่านี้ค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำของพวกเรา จากนี้พวกเราก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อผู้ที่รับชมไม่มากก็น้อย ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาดูจนจบ ขอบคุณครับ